ครับ ทุกคนวันนี้เราใจเย็นใจเย็นถึงแม้ว่าราชประสงค์เราก็รู้แล้วว่ากำลังทหารมันมีเยอะ วันนี้ราชประสงค์ถูกทำลายไม่ พี่น้องอย่าอย่าหยุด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 เราทำงานใหญ่นะครับพี่น้องครับทำงานใหญ่นะครับเราต้องใจเย็น เฮ้ยนั่นตัดผมตัดผมตัดผม หยุดหยุดเฮ้ย
พี่คะขอขอร้องขอร้องอันนี้คนของเราอันนี้คนของเราโดนยับได้ หยุดครับหยุด ไอ้หยุดไอ้หยุดหยุดหยุดคนของเราคนของเรา พี่คะนี่คนของเรานะหนูจำได้ พี่คะ หยุดหยุดก่อนนะคะอันนี้คนของเราขอร้องหนูอยู่ที่นี่มาห้าหกวันหนูอยู่ตั้งแต่ผ่านฟ้าราชประสงค์หนูเป็นคนตรงนี้นี้หนูคุ้นหน้าหมดทุกคนใครทำงานหรือไม่ทำงานหนูขอร้องอันนี้คนของเราขอร้องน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 ้องตัวดำขอร้องพี่ไหว้หยุดก่อนพี่ไหว้หนูเป็นใครหนูเป็นใคร ขอร้องขอร้องขอร้องพี่ขอร้อง อย่าทะเลาะกันเราไม่หยุดเรา เราอยู่ตรงนี้เราไม่หยุดเราไม่หยุด
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆทุกคนหมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสน ตอนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีแกนนำและเราสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองตกใจจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะคะเชื่อ ทำเลยทำเลย
อ่า DINDAENG พี่น้อง DINDAENG ตอนนี้เราเป็นนักสู้อิสระแล้วครับอิสระ ใครจะสู้ได้สู้เอาครับมวลชน
โอ้พามาตายสามสี่ปีสู้เขา
เราไม่ยอมเราจะสู้ต่อถึงบนเวทีเขาจะหยุดเราอยู่ตรงนี้เราต้องสู้ต่อใช่ไหมคะ วันนี้ทั้งวันไม่มืดเราทั้งไม่ว่าจะมืดหรืออะไรเราต้องอยู่จุดนี้ตรงนี้คือบ้านของเรามากันเยอะๆรวมพลกันไว้น้องๆพี่